สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันในแบบฝึกหัด สองจุดหนึ่งหนึ่ง หน้า หนึ่งร้อย หนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ป ห้า เล่ม หนึ่ง อยู่กันในบทที่ สอง เรื่องของทศนิยม และแบบฝึกหัดที่เราจะทำการบ้านพร้อมกันในวันนี้ อยู่ในเรื่องของการหารทศนิยม โดยใช้วิธีการตั้งหารนะคะ วิธีการทำทั้ง หก ข้อนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ข้อหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง หารด้วยสอง เราก็จะตั้งหารยาวแบบปกติเลยนะคะ ตัวตั้งคือ หนึ่งจุดหนึ่ง ตัวหารคือ สอง นะคะ เราก็มาเริ่มหารเลยเนาะ สองคูณอะไรได้ หนึ่ง นะคะ ไม่มีเราก็ใส่ศูนย์เนาะ สองคูณศูนย์ได้ศูนย์ ขยับมาอีกหนึ่งตัวก็เป็น สองคูณอะไรได้ สิบเอ็ด นะคะ เราจะดูแบบนี้ไปเลยเนาะ จะได้ไม่ต้องมาทดอีกหนึ่งบรรทัดนะคะ สองคูณอะไรได้ไม่เกิน สิบเอ็ด ก็เป็น สองคูณห้า ได้ สิบ ลบกันได้ หนึ่ง ทีนี้เราพบว่ายังเหลือเศษหนึ่งเนาะ ยังไม่ลงตัวใช่ไหมคะ เราก็สามารถเติมศูนย์ไปได้ อีกหนึ่งตัวเนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย หนึ่งจุดหนึ่ง กับ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ เนี่ย มันมีค่าเท่ากันนะ เนี่ย ถ้าเราเขียนแบบนี้ อ่ะ ไม่ว่าจะเติมศูนย์ตรงนี้ไปกี่ตัว นะคะ ก็ยังมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่ง เหมือนเดิม ดังนั้นเวลาเราหารแล้วยังเหลือเศษอยู่ตรงนี้ เราสามารถเติมศูนย์ได้เรื่อยๆเลยเนาะ เพราะว่าศูนย์ก็มาจากตรงนี้นี่แหละนะคะ มา เราก็มาดูต่อนะคะ สองคูณอะไรได้ สิบ ก็ สองคูณห้า ได้ สิบ ลบกัน อ่ะ ลงตัวแล้วเนาะ ได้ศูนย์แล้ว เนี่ย เหมือนหารเลขปกติเลยนะคะ แล้วเราค่อยมาพิจารณาดูจุดตอนท้ายเนาะ ตัวตั้งจุดอยู่ตรงนี้ นะคะ ดังนั้นคำตอบที่เป็นผลหารเนี่ย ก็ให้เราใส่จุด ขึ้นไปให้ตรงกัน เนาะ ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยมันจะตรงกันนะคะ เราก็จะได้ว่า หนึ่งจุดหนึ่ง หารด้วย สอง มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้าห้า ข้อสอง ศูนย์จุดเจ็ดสี่ หารด้วย ห้า เราก็ตั้งหารยาวเลยนะคะ ห้าคูณอะไรได้ ศูนย์ ก็ ห้าคูณศูนย์ ได้ ศูนย์ ขยับมาอีกหนึ่งตัวก็เป็น ห้าคูณอะไรได้ไม่เกิน เจ็ด นะคะ ก็ ห้าคูณหนึ่ง ได้ ห้า เจ็ด ลบ ห้า เหลือ สอง ดึง สี่ ลงมา ห้าคูณอะไรได้ ยี่สิบสี่ ก็ ห้าคูณสี่ ได้ ยี่สิบ ลบกันได้ สี่ ยังเหลือเศษอยู่แบบนี้เราก็เติมศูนย์ได้เลยเนาะ ห้าคูณอะไรได้ สี่ สี่ อ่ะก็ห้าคูณแปดได้สี่สิบพอดีนะคะลบกันได้ศูนย์ สุดท้ายเราก็มาใส่จุดเนาะตัวตั้งจุดอยู่ตรงนี้ ดังนั้นผลหารของเราคำตอบจุดก็ต้องใส่ให้มันตรงกันแบบนี้นะคะ ก็จะได้คำตอบของเราเนาะ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ หารด้วยห้า มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสี่แปด ข้อที่สาม หนึ่งจุดสองเก้า หารด้วยหก เราก็เริ่มดูเนาะแม่หก หกคูณอะไรได้ไม่เกินหนึ่งก็ไม่มีนะคะก็มีหกคูณศูนย์ได้ศูนย์ขยับมาอีกหนึ่งตัวก็เป็นสิบสองนะคะหกคูณสองได้สิบสองพอดีเนาะ ลบกันได้ศูนย์ขั้นตอนต่อไปก็ดึงเก้าลงมา หกคูณอะไรได้ไม่เกินเก้าก็หกคูณหนึ่ง ได้หก เก้าลบหกได้สามอ่ะจะเห็นว่าตรงนี้เอ๊ะหมดแล้วเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยมันไม่มีอะไรแล้วเนาะดังนั้นสามของเราที่ยังเหลืออยู่เนี่ย ก็เติมศูนย์ไปได้เพราะว่าเราดูไปแล้วเนาะตั้งแต่ข้อที่หนึ่งนะคะว่าหลังเลขเก้าเนี่ยมันมีศูนย์ซ่อนอยู่แต่แค่เราไม่ได้เขียนเนาะหกคูณอะไรได้สามสิบก็หกคูณห้า ได้สามสิบ ลบกันได้ศูนย์พอดีและจบแล้วนะคะ เราก็จะได้คำตอบคือ หนึ่งจุดสองเก้า หารด้วยหก เท่ากับ ศูนย์จุดสองหนึ่งห้า จุดเราจะใส่ให้ตรงกันเนาะกับตัวตั้งนะคะ ข้อที่สี่ เจ็ดสิบสองจุดหก หารด้วยแปด แปดคูณอะไรได้ไม่เกินเจ็ดไม่มีเราก็ใส่ศูนย์เนาะแปดคูณอะไรได้ เจ็ดสิบสองก็แปดคูณเก้า ได้เจ็ดสิบสองพอดีนะคะลบกันได้ศูนย์ ดึงหกลงมาแปดคูณอะไรได้ไม่เกินหกไม่มีเนาะเราก็ใส่ศูนย์ก่อนนะคะ และทีนี้เราก็สามารถเติมศูนย์ได้เลยเพราะว่าตรงนี้เรายังเหลือเศษหกอยู่เนาะ แปดคูณเจ็ด ได้ห้าสิบหก หกสิบลบห้าสิบหกได้สี่ยังเหลือเศษอยู่เราก็เติมศูนย์ไปอีกนะคะแปดคูณอะไรได้สี่สิบก็แปดคูณห้า ได้สี่สิบ ลบกันได้ศูนย์อ่า ทีนี้เราก็มาดูจุดเนาะตัวตั้งจุดอยู่ตรงนี้เราก็ใส่จุด ไปที่ผลหารให้ตรงกันกับตัวตั้งนะคะ เพราะฉะนั้น เจ็ดสิบสองจุดหก หารด้วยแปดมีค่าเท่ากับ เก้าจุดศูนย์เจ็ดห้า ศูนย์เก้า ตรงนี้เวลาเราตอบเราไม่ต้องเขียนศูนย์แล้วนะคะเราเขียนแค่เก้าก็พอเนาะเพราะว่าศูนย์เก้าก็คือเก้านะคะ ข้อที่ห้า เก้าสิบสี่จุดศูนย์ห้า หารด้วยสิบ เราก็มาดูสูตรคูณแม่สิบเนาะ สิบอะไรได้เก้าไม่มีเราก็เติมศูนย์ ศูนย์ตัวนี้ถ้าเราคล่องแล้วเราไม่ต้องเติมก็ได้นะคะ อ่ะ เรามาดูต่อเนาะ สิบคูณอะไรได้ไม่เกินเก้าสิบสี่ก็สิบคูณเก้าได้เก้าสิบ เก้าสิบสี่ลบเก้าสิบ เหลือสี่นะคะ ดึงศูนย์ลงมา สิบคูณอะไรได้สี่สิบ ก็สิบคูณสี่ได้สี่สิบ ลบกันได้ศูนย์ดึงห้าลงมา สิบคูณอะไรได้ไม่เกินห้า ไม่มีเนาะ สิบคูณศูนย์ เราก็จะเติมศูนย์ตัวนี้ และยังเหลือเศษห้าอยู่ เราก็เติมศูนย์ไปอีกนะคะ สิบคูณอะไรได้ห้าสิบก็สิบคูณห้า ได้ห้าสิบ ลบกันได้ศูนย์ อ่ะ จบการหารแล้วเนาะ ทีนี้ตัวตั้งจุดอยู่ตรงนี้ เราก็ใส่จุดขึ้นไป ให้ตรงกันนะคะ ดังนั้นคำตอบของเราจุดก็จะอยู่ตรงนี้ ตอบ เก้าจุดสี่ศูนย์ห้า นะคะ จะได้ เก้าสิบสี่จุดศูนย์ห้า หารด้วยสิบ เท่ากับ เก้าจุดสี่ศูนย์ห้า ข้อหก ข้อสุดท้าย หนึ่งจุดหก หารด้วยหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยคูณอะไรได้หนึ่ง ไม่มีเราก็เติมศูนย์ ขยับมากลายเป็นหนึ่งร้อยคูณอะไรได้สิบหก ไม่มีอีกเราก็ใส่ศูนย์ ทีนี้ยังเหลือสิบหกตรงนี้เราก็จะเติมศูนย์ไปเลยนะคะ ก็จะมาดูเป็นหนึ่งร้อยคูณอะไรได้หนึ่งร้อยหกสิบ ก็หนึ่งร้อยคูณหนึ่งได้หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหกสิบ ลบหนึ่งร้อยได้เท่ากับหกสิบ เราก็เติมศูนย์มาอีก หนึ่งร้อยคูณอะไรได้หกร้อย ก็หนึ่งร้อยคูณหก ได้หกร้อย ลบกันได้ศูนย์ เราก็มาดูจุดทศนิยมนะคะ ตัวตั้งจุดอยู่ตรงนี้เราก็ใส่ขึ้นไปให้ตรงกันนะคะ คำตอบของเราก็จะได้จุดอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้น หนึ่งจุดหก หารด้วย หนึ่งร้อย ก็จะได้คำตอบเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยคือเวลาเราหารเนี่ยหลายๆข้อดูมาจนถึงข้อที่หกเนาะ เราก็หารเหมือนหารเลขปกติ ทุกคนจะได้ไม่สับสนเนาะ แล้วเราค่อยมาพิจารณาจุดทศนิยมภายหลังนะคะ ทีนี้ในข้อที่ห้าและข้อที่หกที่เป็นการหารด้วยสิบและหารด้วยหนึ่งร้อยเนี่ยเดี๋ยวในกิจกรรมต่อไปนะคะเราจะมีวิธีการดูการหารด้วยสิบด้วยหนึ่งร้อยและ หนึ่งพัน จะเป็นเทคนิคการหารโดยที่เราไม่ต้องมาตั้งหารแบบนี้เลยนะคะจะง่ายกว่ามากๆเลยเนาะถ้าหากทุกคนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่างไรก็รบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปทีนะคะและพบกันใหม่ในแบบฝึกหัดหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ